จะได้อนุโมทนาให้พร การประคับประคับประคองใจ การประคับประคองอารมณ์ การประคับประคองความคิด การประคับประคองจิตใจ เป็นกิริยาหนึ่ง ของการรักตัวเอง เมื่อครั้งสมัย พุทธกาล ได้ผู้เขาถามพระพุทธเจ้าได้เทวดาถามพระพุทธเจ้าได้มนุษย์ถามพระพุทธเจ้า ได้เทวดาเบื้องต่ำเทวดาเบื้องสูง มากราบทูลถามปัญหา กับพระพุทธเจ้า ว่าสัตว์ทั้งหลายในโลก แต่ที่สุดแล้ว ย่อมรักเฉพาะตัวเอง อัตต เป มะสมัง พลังไม่มีอะไรที่จะยิ่งไปกว่าการรักตัวเอง อย่างนั้นหรือพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็เลยถามคืนว่า แล้วนะความเข้าใจ นะของท่านทั้งหลายนะความเข้าใจของมนุษย์ความเข้าใจของเทวดา เบื้องล่างเบื้องกลางเบื้องบนความเข้าใจของ บุคคลอื่นทั้งหลายว่านะมนุษย์คนคนหนึ่งนะเขารักตัวเอง นะเขาควรที่จะประพฤติปฏิบัติตนในอย่างไรบ้าง นะอันนี้ เป็นคำถาม นะเป็นคำถามที่ทันสมัย นะวันนี้ก็ยัง เป็นคำถามนี้ นะใช้คำถามนี้กับชีวิตของเราได้ดีนะว่าถ้าสมมุติว่า นะเรารักตัวเองนะเราจะทำอะไรบ้างนะที่ชื่อว่ารักตัวเอง นะก็ เป็นเป็นคำถามนะส่วนคำตอบนะอย่างเทวดา นะก็บอกว่านะถ้าเขารักตัวเองนะเขาจะมีหิริละอายชั่ว โอตปะเกรงกลัวต่อผลแห่งบาปกรรมทุกโทษทั้งหลายนะเขาจะมั่นคงในศีล ในการบำเพ็ญตน นะหมู่มนุษย์ทั้งหลาย นะบางท่านบางคนก็บอกว่าถ้ารักตัวเอง นะก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะใช้ตาหูจมูกปากลิ้นกายใจปลนเปลือปรุงแต่ง นะฉาบย้อมฉาบทานะหมักหมมตัวเองนะให้เต็มที่นะด้วย นะเครื่องละเล่นใดๆในโลกทั้งหลายนะชื่อว่ารักตัวเองนะแต่บางท่านบางคนก็รักตัวเอง นะด้วยการที่บำเพ็ญการบุญการกุศลนะก็แล้วแต่คำตอบ นะจากนั้นนะพระพุทธเจ้าว่าธรรมชาติธรรมดา ของคนที่รักตัวเองนั่น จะต้องเป็นผู้มีสติ ละ มาระวังคุ้มครองตัวเองจะต้องเป็นผู้มีปัญญารู้ละสิ่งชั่ว นะที่อันเนื่องด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม นะเนี่ย หลักของความรักตัวเอง อันรวมความสั้นๆว่ามีสติรู้ตัวนะมีปัญญารู้คิด คิดที่จะละสิ่งชั่วมัวหมองคิดที่จะเจริญนะสิ่งที่ดีที่งามนะฉะนั้นก็รักตัวเองให้เป็น ก็รู้จักอภัยนะรู้จักอโหสินะรู้จักปล่อยวางรู้จักอุเบกขา นะรู้จักคุ้มครองตน รู้จักรักษาตนนะเพราะการให้อภัยเพราะการขอโทษเพราะการขอบคุณนะเพราะการ นะอโหสิกรรมนะไม่ได้ไม่ได้หมายความว่านะเรากับเขานะจะไม่มีกรรมมีเวรจะไม่จองกรรมจะไม่จองเวรจะไม่จองทุกข์จองโทษต่อกัน นะเขาว่าอภัยอโหสินั่นนะมันเป็นการคุ้มครองใจเรานะไม่ใช่ไปคุ้มครองผู้อื่นไม่ใช่ว่าเรากับเขากับคนที่ เราไม่ชอบเนี่ยจะได้หมดกรรมหมดเวรกูกับมึงจะได้หมดเวรหมดกรรมกันสักทีหนึ่งไม่ต้องมาจองล้างจองผลาญไม่ต้องมาจองกรรมจองเวร ไม่ใช่นะการอภัยการอโหสิการเมตตาการกรุณา นะความอาทร นะความนิ่งอุเบกขานะความยกโทษก็ยกโทษออกจากไหน ก็คือยกโทษออกจากใจนะไม่ใช่ยกโทษให้คนอื่น นะว่าเราไปขอโทษเขาเราขอโทษนะแต่ผมทำผิดแล้วฉันทำผิดแล้วนะ เราก็เข้าใจว่าเขาจะยกโทษให้เขายกโทษให้เราก็ไม่มีโทษ แต่ที่จริงการขอโทษแต่นะเป็นการยกโทษออกจากใจเรานะไม่ให้ในใจของเรานะมีบาปกรรมทุกโทษนะก็คือในใจของเราได้รับการคุ้มครองปกป้อง ได้รับการคุ้มครองได้รับการรักษา นะอันนี้คือความซื่อสัตย์ กับการรักษาตัวเองความตรงนะในการรักษาตัวเองซึ่งภาษาพระเรียกว่าพึ่งตนและพึ่งธรรมะ ง่ายๆเลยนะหลักของการรักตัวเองก็คือนะพึ่งตนเองพึ่งธรรมะนะอยู่กับความดีอยู่กับความงามอยู่กับการไม่เบียดเบียนอยู่กับการเจริญอยู่กับการภาวนานะอยู่กับการทำความดีความงาม ให้มากให้มีขึ้นนะเช่นคนคนหนึ่งนะถือเอาความไม่พอใจนะใครผู้ใดผู้หนึ่งก็ไปตั้งสมมุติเขาว่านะเป็นศัตรูเราเป็นอริเราเป็นคนที่ เราไม่ชอบนะเป็นคนที่เราเกลียดเป็นคนที่เราชังเห็นไหมมันสมมุติจากอารมณ์อันเดียวนะสมมุติจากจิตที่ไม่คุ้มครองตัวเองจากจิตที่ไม่รักษาตัวเองจิตที่ไม่คุ้มครองจิตที่ไม่รักษาก็เป็นจิตที่เป็นบาป เป็นจิตที่เป็นอกุศลเป็นอกุศลจิตนะเป็นจิตที่ นะมีเงาของความไม่ดีอยู่ในตัวของตัวเองนะซึ่งหลัก ประมาณนี้นี่พระพุทธเจ้าไม่ให้ไม่ให้มีเลยนะไม่เราทำเลยเพราะมันเป็นความเศร้าหมองไม่ใช่ความผ่องใส ไม่ใช่ความผ่องแผ้วนะฉะนั้นเราเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่มีความสุขนะไม่ต้องไม่ต้องไปยื้อแย่งแข่ง แข่งดีใครนะเราเป็นคนที่นะมีความ รักมีความกรุณานะกับคนรอบข้างนะดีกว่านะเที่ยวที่นะไปนะชังคนนั้นไปเกลียดคนนี้นะเรามีความเอื้อเฟื้ออาทรช่วยเหลือเกื้อกูลนะดีกว่าที่เราจะแสดงอาการนะเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวเองนะเรานะไม่ต้องนะมีอะไรมากล้นแต่เรามีความสุข มีความสบายนะกับวิถีชีวิตวันต่อวันกับวิถีชีวิตประจำวันของเรานะไม่ใช่ว่าโอ้เราจะมีความสุขเพราะเราต้องนั่งรถดีๆนะเราต้องมีที่หลับที่นอนดีๆเราต้องมีบ้านเรือนหลังใหญ่โตเราต้องมีเงินนอนนิ่งอยู่ในบัญชีธนาคารเราต้องมีอันนั้นเราต้องมีอันเนี้ยแล้วฉันจะมีความสุขนะที่จริงแล้ว ความสุขมันอยู่ที่ว่านะไม่ใช่ว่าเราต้องมีนะแต่ความสุขอยู่ที่ว่าเราพอใจนะมีมากไม่พอใจ คุณก็ไม่มีความสุขมีน้อยนะคุณรู้สึกพอใจกับสิ่งที่คุณมีกับสิ่งที่คุณเป็นนะคุณก็มีความมีความสุขนะเพราะคุณไม่ได้มีจิตที่จะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะเปรียบเทียบกับคนนั้นเปรียบเทียบกับคนนี้นะเดี๋ยวมันก็ ข่มคนอื่นนะยกตนข่มผู้อื่นนะ มีกิริยามากขึ้นไปกว่านั้นก็คืออวดอ้างอวดโอ่ขึ้นไปนะมากขึ้นไปกว่านั้นก็ นะข่มนะเหงเต็งเต็กนะคนนั้นคนนี้นะเพราะอะไรนะเพราะว่า นะเราพอไม่เป็นนะพอใจไม่เป็นกับตัวเองถ้าพอใจเป็นกับตัวเองแล้วนะมีไม่มีมันก็สุขใจนะเหมือนเราอยู่ในบ้านเราเนี่ยนะเรานะโขลกน้ำพริกโคลกโคลกโคลกแล้วก็นะลวกผักจิ้มนะกินก็อิ่มเลยนะไข่ต้มลูกสองลูกนะพอน้ำพริกผักเราก็อร่อยนะถ้าเราไปกินอย่างนั้น นะกินเอาเกียรติกินเอาหน้าเอาตา นะเรากินอย่างนั้นไม่ได้นะว่าเราไปในที่ชุมนุมชุมชนผู้คนเราจะกินน้ำพริกผักลวกไม่ได้นะเขาก็ต้องมีต้องต้องกินนะออเดิร์ฟต้องกินต้มยำต้องกินนะปลากระพงราดน้ำพริกต้องอะไรต่อมีอะไรที่เขาคิดว่าเป็นอาหารอเลิศอหรูนะที่จริงแล้ว นะอาหารมันซีซัวกินอะไรก็ได้ นะมันไม่ได้มีอะไรมากมายแต่คำพูดคำจานะเราจะซีซัวไม่ได้นะความคิดความอ่านนะเราจะนะมั่วมั่วไม่ได้นะสติสมอง นะสตรองสตินะเราจะสติไม่ได้เราต้องมีสติเราต้องมีความนะชัดเจนนะนั่นคือวิถีที่มีความสุขนะวิถีของคนรักตัวเองนะพระพุทธเจ้านะตรัสถามว่าถ้าสมมติว่าเธอรักตัวเองนะเธอจะทำอะไรบ้าง นะทีนี้ นะพระพุทธองค์ก็ถามนะถามพราหมณ์ผู้เฒ่านะพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้นั้นท่านเป็นพระโสดาบันนะว่าพราหมณ์นะเป็นพราหมณ์มหาศาลนะมีบุตรธิดาลูกเต้าเหล่าเหลน เป็นอันมากนะนับจำนวนเป็นพันนะเขาคงจะนะมีลูกเต้าเหล่าหลานนะสาขาอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะนะมากเป็นพันนะก็เลยถามว่า นะพราหมณ์นะคำว่ารักตัวเองของพราหมณ์ นะพราหมณ์จะทำยังไงบ้าง นะพราหมณ์ผู้เฒ่าก็บอกว่านะข้าพเจ้านะข้าพุทธองค์จะละความโกรธด้วยสติ นะจะลดรายจ่ายนะด้วยการเสาะหาและเก็บออมนะจะลดคำพูดจาเพื่อให้มีเวลาในการ สำรวมตนเองนะจะลดความคิดเพื่อให้ได้อยู่ในความสงบนะจะลดความอยากนะเพื่อให้อยู่ในความสบาย นะเนี่ยพราหมณ์นะที่เป็นพระโสดาบันนะเป็นคนตอบคำถามพระพุทธเจ้านะพวกเราพูดกันเยอะพูดกันมากกินกันเยอะกินกันมากชุมนุมกันนะก็เสียเวลานะพราหมณ์เอาเวลานั่นนะ นะไปศึกษาเรียนรู้เอาเวลานั่นแหละนะไปทำความสงบใจทำความสำรวมใจเอาเวลานะนั่นแหละนะไปทำให้เกิดประโยชน์แต่ก็ลดการพูดลงมาลดการจ่ายลงมาลดความโกรธลงมาลดความหลงลงมาลดความโมโหฉุนเฉียวลงมานะลดอารมณ์ทั้งหลายลงมาให้เยอะๆมากๆนะเพื่อที่จะนะสำรวมตนเองคุ้มครองตนเองรักษาตัวเองนะอันนี้ก็เล่าเล่าให้ฟังว่า ในเมื่อครั้งสมัย นะพุทธกาลนะคำถามที่คนมักถามกันนะในยุคนี้สมัยนี้ก็ธรรมชาติคนนะคนย่อมมีความนะหวังต่อความกรุณาความรักความอาทรกับตัวเองนะว่าอยากให้ตัวเองมีความผาสุก อยากให้ตัวเองมีความสบายใจนะก็ทำยังไงนะทำยังไงก็ลองไปคิดดู นะพวกเราก็ลองคิดเล่นเล่นดูว่า สมมติว่ามีคนมาถามเรานะว่าคุณคุณ นะถ้าคุณบอกว่าคุณรักตัวเอง นะคุณทำอะไรบ้างที่เป็นการเบียดเบียนตนเองนะเราเขียนออกมาเป็นข้อๆได้ไหม นะคุณทำอะไรที่บ่งบอกว่าคุณรักตัวเองอย่างแท้จริง นะก็ก็เขียนออกมาเป็นข้อๆลองดูนะก็ ขออำนวยอวยพรนะวันนี้ เป็นวัน อังคารแล้วก็ให้เป็นบุญเป็นบุญเป็นกุศลในวันที่หก นะพฤษภาคมนะคณะศิษยานุศิษย์กลุ่มบุญพระทรงธรรมนะครอบครัวนะพันตำรวจเอกญาณพลยั่งยืนนะขอน้อมถวายภัตตาหารเป็นบุญเป็นกุศล นะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะใน นะบุญที่ระลึกถึงบรรพชนนะคุณปู่ นะคุณย่าคุณตาคุณยายบรรพชนบรรพบุรุษญาติพี่น้องนะทั้งหลายนะก็ขอนะจงอนุโมทนาอย่าให้เป็นบุญเป็นกุศลนะคุณปู่บำเพ็ญยั่งยืนคุณย่าทิพย์สมบัติยั่งยืนเป็นอาทิ บุญกุศลนี้จงบังเกิดนะโดยครบถ้วนทั่วนะเสมอกันนะพร้อม นะหมู่เราท่านทั้งหลายด้วยนะทำบุญแล้วก็ระลึกถึงญาติ ญาติของเราหน่อยนะว่าย่อมพึงปรารถนานะบุญกุศลนี้อยู่อย่างแน่แท้นะก็ให้เป็นส่วน เช่นเดียวกันนะวันพรุ่งนี้วันที่เจ็ดนะไปฉันรวม ที่วัด นะป่าห้วยทรายหนองน่องนะว่าทำบุญนะเพื่อ เป็นบุญเป็นกุศลนะเสร็จแล้วก็จะได้นำอาฐิอังคารนะไปไว้ในในโกฏเจดีย์นะฝังทางนู้นนะก็เลยต้องไปที่นู่นนะถ้านะฝังไว้ที่วัดหลวงปู่นะก็มาทำที่นี่นะถ้าอยู่เขตนู้นฝั่งนู้นเอาไว้ตามไร่ตามนานะก็ ก็ตามปรารถนานะพระเจ้าพระสงฆ์ก็ไม่ไม่ขัดข้อง ทำยังไงก็ได้นะอย่าให้เป็นภาระในภายหลัง นะภาระในภายหลัง นะเสร็จแล้วโกฏเจดีย์นะผุพังทลายลงมานะลูกเต้าเหล่าหลานเหลน นะต่อไปภายหน้าก็กลัวผีปู่ผีย่าผีตาผียายนะอยู่ท้ายวัดนะนะเจดีย์โกฏพังลงมานะพอพังลงมาแล้วทำยังไงนะก็ไม่มีใครไปเก็บ นะกระดูกก็กระจัดกระจาย นะเสียเปล่าประโยชน์นะฉะนั้นอย่าอะไรมากนะตายทีก็ฝังทีหนึ่งลงดินซะให้มันจบลงที่ไหนก็ได้บนดินก็คืนคืนดินนะไปเก็บไว้ทำไม นะเก็บแล้วเสร็จแล้วก็นะปีหนึ่งปีหนึ่งไปดูสักครั้งสองครั้งหรือไม่ก็ไม่รู้ นะเอาผี พ่อผีแม่ผีปู่ผีย่าผีพี่ผีน้อง ไว้ในโกศไว้ในเจดีย์ ขังไว้นั้นนะในขวดโหลด้วยอะไรด้วยนะเสร็จแล้วก็ไปดูไหมไปกวาดไหมไปปัดกวาดไหมทำความสะอาดไหม นะไม่มีใครไปใกล้หรอกเขากลัวนะเขากลัวผีนะฉะนั้นอย่าให้มันเป็นภาระกับผีตาย นะเพราะผีเป็นนะน่ากลัวกว่าผีตายนะเพราะผีเป็นสักวันหนึ่งก็ลืมผีตายนะพอลืมผีตายผีตายไม่มีใครดูแลนะพอผีตายไม่มีใครดูแลนะก็ทิ้งกระดูกนะกระจัดกระจาย นะเป็นภาระนะของพระเป็นผีอีกนะผีพระก็ต้องไปเที่ยวเก็บ นะเพราะเมตตาสงสาร นะขุดหลุมฝังเป็นรายๆไปนะเพราะว่านะโกศเจดีย์ซื้อมาใหม่ๆก็ดีนะก็งามนะผ่านไปปีสองปีนะก็เศร้าหมองเหมือนบ้านผีนั่นแหละนะก็อย่าไปอะไรเยอะ นะตายทีก็ฝังทีหนึ่งนะไม่ต้องวุ่นวายว่าซื้อนั้นซื้ออันนี้เก็บไว้ที่นั่นเก็บไว้ที่นี่นะมันวุ่นวายไปนะเอาง่ายๆเรียบๆนะลงดินก็คือจบ นะโสอย่างถามผู้ข้าว่าถ้าโสท่านตายเนี่ยนะท่านพอใจไหมเขาฝังลงดินบอกขอบคุณนะจะลุกขึ้นมานะบอกขอบคุณนะที่ฝังให้นะจะได้ไม่อุจาดบาตานะกับคนนั้นคนนี้ไม่เป็นภาระ นะดินก็คือดินจบลงที่ดิน นะไม่ได้มีอะไรมากมายนะเพราะเราเกิดมานะเราไม่รู้เลยว่าเราเกิดมา เพราะอะไร นะเราไม่รู้เลยว่านะเศษเสี้ยวกระดูกนะเศษชิ้นเศษส่วนของกระดูก นะของขี้เถ้าของอังคารที่เหลือจากไฟเนี่ยมันมาจากไหน นะเหมือนคุณย่าชีแก้วท่านถามผู้ข้าไว้ตอนเป็นเด็กว่ากระดูกมันมาแต่สิเลอ นะกระดูกมันมาแต่สิเลอ เพราะโดยธรรมชาติแล้วเราไม่มี นะเราไม่มีกระดูกเลย นะมีแต่น้ำ นะของคุณพ่อน้ำของคุณแม่นะผสมรวมกัน นะตอนนั้นมันไม่มีผมขนเล็บฟันหนังกระดูกกระเดี่ยวมันไม่มีอะไรเลยนะมันมีแต่สัมภวธาตุนะธาตุน้ำของคุณพ่อธาตุน้ำของคุณแม่นะคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันทีหนึ่งก็ยิ้มหวานใส่กันทีหนึ่งนะเราก็เลยมีกระดูกมีผมขนเล็บฟันหนัง นะออกมาอย่างนั้นกระดูกมันมาแต่สิเหลือนะก็ก็เอาไปคิดดูกรรมฐานนะไปพิจารณาดูกรรมฐานนะเราตายแล้วก็ทิ้งเศษกระดูกคืนดินเท่านั้นแหละมันไม่ได้มีอะไรเป็นเราไม่มีอะไรเป็นของของเราแต่อย่างหนึ่งอย่างใดนะแม้แต่ว่า นะกระดูกนั้นอังคารนั้นจะเป็นของปู่ย่าตายายเป็นของพี่ของน้องของใครก็ตามแต่ไม่จำเป็นอย่าไปเที่ยวเก็บนะของเราสามร้อยท่อน นะยากแก่การคุ้มครองยากแก่การรักษานะยากแก่การดูแลอยู่แล้ว นะภาษาอะไรนะกับกระดูกของผู้อื่นของเราก็แบกหนัก นะระยงระยางก็ย่องก็แย่งกันทั้งหมดนั่นแหละ ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิตุตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยธามานิโชติระโส ยธา ปินิโย โนสัมมาโลโก วินาสตุมะเตมวันวันดลายโยสุขีดิงกายโย อภิวาทนาสิริสนิชังวุธามชายโนชาตารโอธรรม วาดานเต ยุวโนสุขัง อาลัง อังกโตเอปัสสนานังอากาตมาวิชานตังอาเคปุเตปัสสนานังดาขินเยอนุตเร อาเคธัมเมปัสสนานังวิราคุปัสเมสุเก อาเคสังเกปัสสนานัง เอเตอนุตเร อา อามิดานันดานตังอากาปุญญังปวัตติอาคังอายุชวโนชายาโสกิติสุขังบาลังอาคาสตาตเมดาวิอากาธรรมาสมาหิโต เดวะปุโตมโนโสอาหังกปะโตมะโพ ติภาวะตุสาปมังการังราคะ ตา สัมบมุ โนภาเวนัสดาโสติปวันตุเต ปาวะตุสาปมังการังราคานุสามเดวตา สาป มานุภาเวนัสดาโสติปวันตุเต ปาวตุโสปมังกลังราคานุสามเดวตา สาป คานุภาเว นัสดาโสติ ป วันตุเต.